สวัสดีค่ะพบกับนกนะคะในช่องนกน้อยนำโชคนะคะเนาะวันนี้ก็เดินทางมาตามตัวเลขนะคะที่อาจารย์กกอกนะคะ มาเป็นครั้งแรกคลิปแรกนะคะ ได้ยินแต่ชื่อเสียงนะคะเนาะ ค่ะปู่นี่เฮ็ดมาอาจารย์นี่เฮ็ดมาตั้งแต่ปี58นะคะพ.ศ. 2558นะคะตอนนี้ปี64แล้วพลาดแค่ปีละ3ครั้งนะคะเนาะตั้งแต่พ.ศ. 58มาจนฮอดปัจจุบันนี้นะคะเนาะ พลาดแค่ปีละ3ครั้งงวดนี้พลาดงวดหนึ่งแล้วเนาะงวดวังหันนะคะพลาดไปแล้ว1งวดนะคะเนาะ งวดนี้1กันยายนเราจะมาตามไปฝากท่านผู้ชมไว้พิจารณาเบิ่งนะคะ เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเนาะ ค่ะท่านใดเขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องไว้เป็นกำลังใจให้นกเนาะ ค่ะฝากช่องน้อยๆในเด้อค่ะ นะคะ เฮาก็สิไปรับชมรับฟังกันเลยเนาะค่ะว่างวดนี้จะได้ตัวใดเนาะค่ะเนาะ
ศูนย์นี่คือยังสิบ่เอาดอกศูนย์นี่ คันเอาคือมาอัน
มันมีสองตัวนี่บ่ครับ
สี่ตัวหนึ่ง
โอ้มีสี่มี0 2 4
อ๋อเดี๋ยว อ๋อมีหกมีหก
602
602
602
โครงสร้างมันเนาะ
ศูนย์นี่คือว่า ตัดทิ่มเอาหนึ่งใส่แทน
อืมครับ
เขียนใส่นี่บ่
ครับ และอันศูนย์นี่มันเป็นหลักล้านมันสิบ่มันเป็นหลักแสนสิบ่มาบ่ครับ
จังว่า
ตัวใหญ่ๆรถปู <laughs> ขี่ชายตัวนี้นะ
โอ้อีสายคือกันเอาเขียนได้ทั้งซ้ายทั้งขวาบ่ครับ
ตัวนี้เนาะ
โอ้ผู้ถนัดสองขางเลยเห
2 4
โอ้
รอ
เขียนได้ทั้งสองข้าง
1 4 9 6 9 2เขียนได้อยู่สองค่ะ
อืม
อืมเขียนหนังสือได้สองข้าง
เขียนปากกาเขียนคันเขียนตัวน้อยเขียนข้างซ้ายเขียนตัวใหญ่เขียนข้างขวา
อืม
โอ
โอ
นี่
้
้
เขียนได้ทั้งสองค่ะ
เลขสูตรบ่เจ้าค่ะปู่
เลขสูตร
สูตรคำนวณ
แล้วมัน บางหันมันมีเนี่ยบางหันมันผิด
ครับ
บางหันมันเป็นหนึ่งหาเนาะ
ครับ
เลขออก
50
050
50มันฮอดแต่ผิดงวดว่าหันล่ะนี่งวดนี้ คิดว่าสิเขาดอกมัน
ปีนี้พิษมาจากงวดเหรอครับปีนี้
เที่ยเดียวนี่
ควรจะหลุดงวดมื้อนึงมันบ่ครับ
ฮอดแต่รุดงวดนี่ล่ะ มันเป็นน้ำปูสื่อน้ำคือก็ผู้ขับรถ สองสามงวดบอกบ่ซื้อว่าสิบ่ซื้อหรอก
มาซื้องวดนี้เด้
บัด มาซื้องวดมันบ่ถือบัด
งวด บ่ซื้องวดนี้มันบรรลุสบัดนี่
งวดบอกเพิ่นสองสามงวดถืออยู่ ว่าเอาคักๆงวดเดียวเอาน้ำกันบ่ถือ เพิ่นคนละ600-700ตัว
ขนาดได้อันบอกมาถึงแต่ปีใหม่เนาะครับเนาะ ปีหนึงปิดสองงวดหรือสามงวดครับ
บ่เกิน3งวด
บ่เกินสามงวด
ก็ปี58
ปาด
เฮ็ดเด็กแต่ว่าอัน ซุ่มเฮ็ดไว้จัก เน้นน้อยเอาไปเผาใส่ สมุด
อืมอันของเก่าบ่จงไว้เลย
โคดมันน่ะมันสิไล่มาปีใดปีใด อันตัวเลขสิตรงกันเฮาก็ไปเบิ่งก็บ่หลายคู่
อืม
อันไปเผาถิ่มใส่ไปถามหาบ่เห็น
เน้นก็ได้ติ
เนี่ยแกบ่รู้จัก มีหาคู่งวดนี้
งวดนี้ให้หาคู่เนาะ
ศูนย์คือว่าสิตัดถิ่มศูนย์
บ่มักศูนย์ติปู
ขันมานำกันเด้อขันมักศูนย์
โอ้อัน
อืม
62ก็เป็นได้บ่โอ้อัน02นี่
02กับ06นี่
อืม อืม
ขันแม่นอัน ขันแม่นนอนมา นำกัน ขันว่ามาก็สิเข้าซุ่มนี่ล่ะ
คันศูนย์มากๆก็แม่นซุ่มลางนี่บ่ครับ ซุ่มที่จับคู่ให้นี่
ถ้าเขาโดนโดนเทียน โดนโดนเทียนดอกมันมานำกัน ว่าอันบ่มาอันก็มาอยู่บางเทียมันก็ออก62จังซี่ บางเทียก็ออก06จังซี่โดนโดนมันจังมานำกัน
ครับ
บางเทียก็มานำกันทั้งสามตัว
อ้าวปู่คือบ่จับศูนย์ให้เจ้าค่ะ
ปูมา
บ่มักศูนย์
ศูนย์คือว่าสิตัดถิ่มดอก
ปูตัดศูนย์
ตัดศูนย์ทิ้ง
คันแม่นผู้ใดสิซื้อก็ซื้อใส่02กับ06ตัวนี้
02กับ06ที่เจ้าค่ะ
บ่มักคุบอันบ่มักศูนย์
โอ้ โอ้มาทั้งปนกันตัวนี้ทั้งหลักหน่วยหลักสิบบ่เจ้าค่ะปู่โครงสร้าง
เฮ็ดมันได้จังซี่
ตัวเน้นแม่นตัวใดเจ้าค่ะ
ว่า เน้นสิเน้น14นี่ล่ะ
อ๋อ
ตามที่เฮ็ดเบิ่ง
14
อ๋อเน้น14
14อัน
เออ64ก็มีตัวนี้
หลัก6 กับ96นี่นะสองตัวนี่
จ้ะ
ปูมักหลักหก
บ่หลักสี่ก็14หลักหกก็96ปู่เฮ็ดมาจักงวดแล้วนี่โดนแล้วแม่นบ่เจ้าค่ะ
ก็ โดนแล้วพศ58
ป๊าดปีหนึ่งผิดอยู่จักเที่ยปู่
พศ 58
สามเทียประมาณสามเทีย
สามเที่ย ปีนี้ 10ปาด6 ปีแล้วตัวนี้
6-7 ปี
6-7 ปี
ปีหนึงสิพลาดอยู่สามเที่ยว่าซั่นเพิ่นว่า
อย่างนี้
สู้ปีเลยบ่เจ้าค่ะปู่
เบิดปีเลย
ปาดงวดนี้เพิ่งเที่ยแรกแม่นบ่
อืม
เที่ยแรกงวดนี่นะ
เจ้าค่ะ บ่มีเกินสามแม่นบ่ปู่
งวดเบิ่งหลุดงวดเบิ่งหนึ่งหั่น
วางสามนี่ล่ะคันอย่างสูงสุด
ดู จ้ะ
เลขเพราะว่าเลขตัวเด่นบ่เข้าคือบ่เข้าเบิดเลย
อ
อืม
อื
ืม
ม
คันตัวนี้บ่เข้านี่ แต่ตัวนี้มันบ่ค่อยผิด
เอางวดมาหนึ่งขั้นว่าหลุดกันมันก็ยังมาอยู่นี่ตัวโค้งสร้างมันหากับสามไหม
บ่แม่นโครงสร้างมันเก้ากับหนึ่ง
เก้ากับหนึ่ง
ตัวจับใส่ได้หากับสาม
หากับสามให้หาใส่เอา
เพราะว่าอัน ตัวเลขหลักมันนี่มันสิมัน งวดก่อนเก้ากับหนึ่งเนาะตัวหาใส่บัตรได้สามกับห้า
ครับ ได้สามกับห้า
จ้ะ ปู่เฮ็ดไว้ถ้าเบิ่งซื่อๆนี่บ่ค่ะบ่ได้ให้แม่ออกเพิ่นซื้อบ่
ก็ เขาเจ้าก็ซื้อนำอยู่
จ้ะ
ซื้อลางเที่ยก็เป็นตัวกลับ มันบ่แน่นอน
อืม ค่ะ ได้ทั้งบนทั้งล่างแม่นบ่เจ้าค่ะ
ได้ทั้งบนทั้งล่างส่วนหลายมันสิเป็นเลขล่าง
ส่วนมากเป็นเลขราง
จ้ะ
มันเป็นสูตรเลขล่าง
อืม
โอ้สูตรเลขราง
อืม
แต่ว่าลางเที่ย
เป็นไปได้เบิด
ก็ขึ้นเทิงอยู่เจ้าค่ะ
ขึ้นเทิงก็มีลางเที่ยซื้อล่างจั่งซี้บ่คูณออกบนจั่งซี้
จ้ะแม่นอยู่
หลายเที่ยโพด
แล้วแต่ดวงเด้อ
แต่ก่อนซื้อนำเขาเจ้านี่ เลขออกปั๊บเขาเจ้ามาจ่ายเงินปั๊บซื้อต่อเลยตะกี้
อืม
ได้เที่ยละ 20,000ได้เที่ยหมื่นสองหมื่นอยู่
อืม
โอ้เรียกแล้วก็เฮ็ดเลยบ่ครับ
อืมเจ้าค่ะ
เฮ็ดเลยเรียกออกแล้วเฮ็ดพร้อมซื้อพร้อม
อืมเฮ็ดเลย ซื้อพร้อมเอาเงินมาจ่ายก็ซื้อพร้อม
ซื้อพร้อมมันจังบ่ได้ยากซั่นเนาะ ส่วนหลายก็สิถือ ตะกี้อยู่บ้านโคกก็เล่น
อืม
เขาเจ้าถือนั่นตลอดรถไปหาว่าซั่น
จนบ่มีหม้องจอดบ่ครับ
จนบ่มีหม้องจอดเพราะผู้อันเพิ่นจน
เออ
เขาเจ้ามาอย่างนี้จักเขาเจ้าไปไสซะเบิด
จ้ะ
เจ้าไปเอาลูกเอาเมียทั้งใดแล้วคน บ่ถือ บางเที่ยก็เป็นตัวกลับบ่ต้องกลับเด้อบอกเขาเจ้าเป็นตัวกลับ
เป็นตัวกลับที่ครับอืม
ปู่ให้มาเที่ยละห้าคู่จั่งซี้บ่เจ้าค่ะ
มันก็แล้วแต่
แล้วแต่สูตรสิออกมา
มันแล้วแต่สูตรมัน
หลายสุดจักตัวนี่ปู่
เพราะว่า หลายสูตรก็สิมีประมาณ8คู่
แปดคู่
มาถือว่าหลายเนาะครับเนาะแปดคู่บ่หลาย
บ่ 8คู่อันนี้
บ่หลายดอก
งวดก่อนได้4งวดนี้เอา5
อืมเจ้าค่ะ
เพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง สุดหนึ่ง
แล้วแต่อันสูตรมันสิอันมาใส่ลางเที่ย มันได้ตรงกับตัวนี้เฮาก็หักออก
จ้ะ
ตรงกับเลขอันเลขเด่นมัน
เราก็เอาออก
เฮาก็เอาออกมันก็สิเหลือหน่อยลง ลางเที่ยมันบ่ตรงกันกับ8คู่
จ้ะ อืมค่ะ ค่ะสรุปนะคะเนาะอาจารย์กกอกนะคะเนาะอาจารย์กกอกก็ให้มา602เป็นโครงสร้างนะคะเนาะจับคู่ให้ก็ 64 24 14นะคะ เป็นตัวเน้นนะคะ ที่ขีดแบบนี้ 14 เน้นนะคะ 96 เน้นนะคะ แล้วก็ 92 นะคะเนาะ ถ้าตรงกับใจท่านผู้ชมก็ค่อยซื้อนะคะ ถ้าไม่ตรงก็ไม่เป็นไรนะคะเนาะ สำหรับงวด 1 กันยายน 64 นะคะเนาะ ก็ให้เป็นแนวทางนะคะ ในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดนะคะ ประจำงวดนี้นะคะ ซื้อลอตเตอรี่นะคะเนาะ หรือว่าท่านผู้ชมจะไปซื้อจังใดก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะคะเนาะ ทางช่องก็ให้เป็นแนวทางนะคะ พิจารณาเบิ่ง ความแน่นอนคือความไม่แน่นอน แต่ว่าอยู่นี่ก็คักอีหลีเด้อค่ะท่านผู้ชม 1 ปีนะคะ ปู่สิให้ผิดแค่สามเทื่อนะคะเนาะ เฮ็ดมาตั้งแต่ปี พ.ศ. 2558 นะคะ พ.ศ. 58 นะคะ ตอนนี้ก็ 64 แล้วนะคะ ก็ประมาณ 6 ปีแล้วเนาะ ปู่บอกว่าปีหนึ่งจะผิดแค่สามงวดเนาะค่ะเนาะ นะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งนะคะเนาะ ใส่วิจารณญาณเบิ่งนะคะเนาะค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ไว้พบพ้อกันในคลิปหน้านะคะ ร่ำๆรวยๆ ถูกหวยไปด้วยกันนะคะเนาะค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อค่ะ